ร์นะคะ หรืออาจารย์ณนรินทร์ฤทธิ์นะคะ เปรมอภิวัฒโนกุลนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสาย สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะ ช่วงนี้ข่าวเรื่องของมิจฉาชีพเนี่ย มาแนวใหม่เรื่อยเลย แล้วก็มีคนที่ตกเป็นเหยื่อ แล้วก็สูญเสียเงินเนี่ย ถูกดูดเงินไปก็เยอะนะคะ เป็นข่าวแทบจะทุกวัน ถามอาจารย์ ทำไมมันเกิดช่องว่างหรือช่องโหว่ยังไง ทำไมให้มีคนตกเป็นเหยื่อในทุกๆวันเลยอะค่ะ
ช่องช่องโหว่ใหญ่ๆเลยนะฮะก็คือว่าหนึ่งเลยนะคือคนเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่ายมากขึ้น
ค่ะ
แต่ระดับ
อืม
ระดับความรู้ในการที่จะปกป้องตัวเองน้อยมากอันนี้คือช่องโหว่ใหญ่เลย
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ย คือเราเราจะต้องป้องกันตัวเองยังไง หรือเอาเอางั้นเอาแง่ในแง่กลไกของการหลอกก่อน จนทำให้เราตกเป็นเหยื่อค่ะ กลไกของเขานี่สลับซับซ้อนยังไงไหมคะ
กลไกนะฮะเริ่มต้นจากอันแรกเลยเนี่ยนะครับเขาก็จะเรื่องของการหลอกว่าเป็นมาจากหน่วยงานราชการเนาะเมื่อก่อนก็มีมาจากปปงบ้างอ้างอิง ดี เอส ไอ บ้างอ้างอิงหน่วยงานราชการล่าสุดนี่เป็นอ้างอิงสรรพากรใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็มีไปรษณีย์บ้างคืออ้างทุกอย่างนะประเด็นก็คือว่าคนไทยเราส่วนใหญ่ก็เชื่อง่ายนะเมื่อก่อนมันไม่มีเรื่องแบบนี้กันมานะไม่ได้หลอกอะไรกันขนาดนี้แต่เดี๋ยวนี้มันหลอกกันแบบนี้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นต้องว่าใครโทรเข้ามาอะไรไงเนี่ยต้องไม่เชื่อไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องไม่เชื่อไว้ก่อนเลยนะฮะเขาจะให้ให้ทำที่ที่ผ่านมาเนี่ยที่มันพลาดไปเนี่ยเพราะว่าเชื่อเชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริงตามอ้างแล้วก็เขาให้ทำอะไรก็ทำให้โหลดอะไรก็โหลดให้กดลิงก์อะไรก็กดหนึ่งสองสามสี่ทำตามเขาหมดเพราะด้วยที่ความว่าเชื่อนะเพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องเริ่มจากความที่ไม่เชื่อก่อนละ
อืม ครับ
ว่าจะเป็นหน่วยงานอะไรยังไงจนกว่าจะแบบต้องหาวิธีการยืนยันกันจริงๆอ่ะครับประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าตกเป็นเหยื่อแล้วเชื่อไปแล้ว
อืม
อย่างเข้าไปสแกน คิว อาร์ code ตามที่เขาบอกไปแล้ว หรือคลิกลิงก์เข้าไปตามที่เขาบอกไปแล้ว ทีนี้เขาเขาใช้กลไกอะไรยังไง ทำไมเงินเราหายไปจากบัญชีเลยคะอาจารย์
ครับอันนี้ก็เพราะว่าเพราะว่าไอ้กลไกที่เขาทำเนี่ยนะครับมันก็เป็นกลไกทางเทคโนโลยีเนาะซึ่งผู้ใช้ส่วนใหญ่อะไม่เข้าใจ อันที่หนึ่งนะไม่เข้าใจอ๋อมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอคลิกแล้วเงินหายเลยเหรอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือคือผู้ใช้ส่วนใหญ่อะไม่เข้าใจสิ่งที่เขาลงไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพวกพวกมันเป็นแอปอะไรบางอย่างนะเขาเรียกว่าเป็นพวกเอ่อ remote access นะ remote control นะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณติดตั้งแอปพวกนี้ไปปุ๊บเนี่ยมิจฉาชีพจะเข้าถึงโทรศัพท์มือถือได้เลยแล้วเขาเข้าไปควบคุมทุกอย่างได้เลยเปิดหน้า เว็บไซต์หรือเปิดหน้าพวก mobile banking อะไรต่างๆพวกนี้คือทำรายการแทนเราได้เลย นะฮะซึ่งซึ่งอันเนี้ยผู้ใช้ส่วนใหญ่อ่ะหนึ่งคือไม่เข้าใจว่าอันนี้มันเป็นปัญหาสองไอ้ขั้นตอนตามที่เวลาเขาบอกให้กดนู่นนี่นั่นไปเนี่ยบางทีมันมีภาษาอังกฤษขึ้นเตือนขึ้นมาด้วยความที่มันเป็นภาษาอังกฤษมันเป็นจุดอ่อนอีกข้อหนึ่งของคนไทยคือหนึ่งไม่อ่านเลยเว้ยแล้วก็สองก็คืออ่านเอาอ่านอ่อนเรื่องของภาษาอังกฤษก็ไม่เข้าใจก็เลยไม่รู้ว่ามันขึ้นมาเตือนว่าอะไรเช่นมันอาจจะเตือนว่าไอ้ที่คุณกำลังลงอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบไวรัสนะมันอาจจะเป็นอะไรที่มันแบบ
อืม
คุกคามต่อ ความเป็นส่วนตัวของคุณอะไรประมาณแบบนี้ฮะแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยความที่เขาเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บไม่เข้าใจก็ก็กดตามเสียง
อืม
call center ที่เขาแนะนำว่ากดเลยกดโอเคไปเลยพี่เออ next ไปเลยพี่ next ไปเลยอะไรประมาณอย่างนี้ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับผม
โอ้พอไปถึงขั้นตอนนั้นหมายความว่าเขาควบคุมโทรศัพท์เราได้หมดทุกอย่างเห็นอะไรที่เราทำได้หมดทุกอย่างเลยเขาเลยสามารถที่จะดูดเงินเราไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
อย่างนี้ password สำคัญไหมคะอาจารย์ ตัว password เราจำเป็นจะต้องตั้ง
ถ้าเกิดก็สำคัญ คือคืออย่างนี้ฮะ password มันสำคัญอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเจอโปรแกรมพวกนี้ที่มันลงไปในเครื่องเราปุ๊บเนี่ยทุกอย่างที่เรากดไป password password PIN code ทุกอย่างเขาเห็นหมดฮะ เขาก็ได้ไปหมดอยู่ดี
อืมแล้วอย่างนี้เราจะสังเกตหรือหรือเราจะยับยั้งยังไงได้บ้างไหมคะ
มันต้องเริ่มจากการไม่เชื่อก่อนแล้วครับผมไม่เชื่อไม่กดลิงก์ไม่ตั้งอืมต้องตัดไฟแต่ต้นลมเลย
<laughs> กลับไปที่ข้อหนึ่ง อืม
เพราะว่าถ้ากดไปแล้วเนี่ยโอกาส
เออ
ยากอะรอดยาก
อืมอาจารย์ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยทางแอปธนาคารแต่ละธนาคารที่เราใช้อยู่เนาะนหวันอาจารย์เขาเขาไม่มีระบบความปลอดภัยเหรอคะอยู่ดีๆเขาดูดเงินเราไปเลย
คืออย่างนี้ เรื่องของความปลอดภัยกับระบบธนาคารเนี่ยมันเหมือนเป็นแมวจับหนูมาตั้งแต่แบบโบราณกาลแล้วนะครับเป็นร้อยปีเนี่ยมันก็พยายามที่จะแบบ ปากเรื่องอะไรเวลามีภัยคุกคามใหม่ๆมีความเสี่ยงใหม่ๆแบงก์ก็พยายามปรับตามปรับตามปรับตามอะไรกันไปนะฮะซึ่งอย่างเรื่องนี้พอมิจฉาชีพ เมื่อก่อนมันยังไม่มีเรื่องแบบ remote desktop remote control อะไรประมาณแบบนี้เขาก็ยังไม่มีมาตรการอะไรกัน ตอนนี้ก็เริ่มมีละบางแบงก์ที่แบบว่าไวหน่อยนะฮะก็หาพวกเทคโนโลยีอะไรต่างๆมามาดูแล้วว่าถ้าเกิดว่าเป็นการทำ ธุรกรรมแบบ user กดเองที่โทรศัพท์กดแบบโทรศัพท์ในมือกับแบบที่เป็นมิจฉาชีพ remote desktop หรือว่า remote control เข้ามาแล้วทำธุรกรรมเขาก็จะแยกออกละแล้วเขาก็จะไม่ให้ทำธุรกรรมโดยที่แบบผ่านในพวก remote desktop หรือโปรแกรมแอปที่มา control แบบนี้ก็เริ่มมีบางธนาคารครับที่ที่เดินหน้าแล้วก็ขยับตรงนี้ไปนะแต่ขออนุญาตไม่พูดว่าเป็นธนาคารไหนกันครับ
อืม
อืมอาจารย์ถามนิดนึงเรื่องของโปรแกรมเมอร์ในการที่จะเป็นแฮกเกอร์ต่างๆเนี่ยเราก็ได้ยินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรในเรื่องของโลกคอมพิวเตอร์ มิจฉาชีพคอมพิวเตอร์เนี่ยการเรียนรู้โปรแกรมที่จะดูดเงินอะไรพวกนี้เนี่ย นักโปรแกรมเมอร์นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะรู้กระบวนการขั้นตอนไหมครับว่าดูดเงินจากออนไลน์ทำยังไง
ต้องแยกอย่างนี้ฮะแยกสองส่วนเนาะเวลาเราพูดถึงโปรแกรมเมอร์จะหมายถึงว่านักพัฒนานะฮะเพราะฉะนั้นในโลกของไอทีเนี่ยมันจะมีนักพัฒนากับ นักใช้นะนักใช้นักใช้เนี่ยไม่ใช่มันก็จะมีสองส่วนนักใช้ก็เป็น user ทั่วไปแบบพวกเราแต่ว่าไอ้พวกที่มันเป็นบรรดูดเงินอะไรพวกนี้มันบางทีเขาเรียกว่ามันเป็น
ค่ะ
super user คือเก่งกว่าผู้ใช้ทั่วไปแต่ว่าบางคนมันก็ไม่ได้เป็นนักพัฒนาไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์แบบไม่ได้เป็น
ค่ะ
developer คือเขาไม่ได้เขียนโปรแกรมอะไรคิดมาใหม่แต่ว่าแค่เอาโปรแกรมที่ใช้ใช้กันอยู่มาปรับประยุกต์ใช้บวกกับกรรมวิธีทางจิตวิทยาที่หลอกล่อให้เหยื่อทำตามแล้วก็ใช้ลงโปรแกรมที่มันมีอยู่แล้ว คือเขาไม่ได้พัฒนาอะไรมาใหม่ประมาณแบบนี้ครับผม
อืมครับครับนั่นแสดงว่าในโลกปัจจุบันของออนไลน์ซึ่งต่อไปมันจะเป็นโลกของการที่ไม่ต้องใช้ธนบัตรเนี่ยใช้เงินผ่านมือถือทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันก็ต้องหาทางที่จะป้องกันเรื่องของการที่จะ มาดูดเงินจากมิจฉาชีพอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องเน้นพวกนี้เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผมผมอยากจะเรียกมันว่าแบบ it's a never ending war นะฮะเป็นสงครามที่ไม่มีวันจบครับเพราะว่า
ค่ะ
อ่า
อืม
ตามในที่โลกนี้มีมิจฉาชีพอยู่นะฮะมิจฉาชีพมันก็ก็ต้องจ้องธนาคารเป็นหลักเพราะเงินอยู่ที่ธนาคารนะหรือว่า จะมาเป็นเงินคริปโตหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะมิจฉาชีพมันก็จ้องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะหาวิธีใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาครับผมเพราะฉะนั้นสิ่ง
ฮะ
อืม
ที่ประชาชนหรือแม้กระทั่งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องคอยทำได้หนึ่งคือประชาชนเองควรต้องระมัดระวังตัว
อืม
ค่ะ
เองมากยิ่งขึ้นติดตามข่าวสารอัปเดตว่าเขามีอะไรมาใหม่ๆเราต้องป้องกันตัวอย่างไรอันนี้ต้องอัปเดตนะหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องธนาคารเองภาครัฐเองก็ต้องให้ความรู้ประชาชนผ่านสื่อผ่านอะไรมากยิ่งขึ้น นะครับธนาคารเองก็ต้องแบบปรับปรุงให้เท่าทันมิจฉาชีพอะไรประมาณนี้ครับทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมกันครับเพราะว่ามันมันจะอยู่กับเราครับเราหนีไปไม่ได้คือยังไงก็ต้องใช้เทคโนโลยีอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะอาจารย์ค่ะอย่างนี้เนี่ยถ้าถามเอาวิธีแนวทางป้องกันไม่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 ย้อนกลับไปข้อหนึ่งสมมุติว่าถ้าหลงเชื่อแล้วเราไม่รู้ด้วยหลงเชื่อกลโกงเขาเพราะเหตุอะไรถึงไปตกหลุมพรางของเขาแต่ทีนี้เนี่ยพอพอเข้าไปตรงจุดนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีสังเกตหรือการป้องกันอาจารย์พอจะบอกได้ไหมคะพอเวลาเขาควบคุมโทรศัพท์เราแล้วเนี่ยเราจะรู้ตัวได้ยังไงว่าตอนนั้นน่ะเรามีวิธีสังเกตไหมคะ
ก็ง่ายๆครับโทรศัพท์มันขยับเองครับกดนู่นกดนี่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอะไรไปเองครับโดยที่เราไม่รู้โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรครับวางไว้เฉยๆสังเกตมีบางรายนะฮะมันบอกว่ามันให้อ่า
อืม
อ่าให้เหยื่อคว่ำโทรศัพท์เอาไว้ สิบนาทีแล้วค่อยหงายกลับขึ้นมาอะไรเงี้ยบางทีมันเป็นมุกแบบฟังดูแล้วก็ตลกตลกนะฮะแต่มันก็เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันใช้ใช้กับคำแนะนำแบบเนี้ยให้คว่ำโทรศัพท์จะได้ไม่เห็นว่าหน้าจอมันกำลังเปลี่ยนไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรประมาณนี้แล้วเหยื่อก็เชื่อก็แปลกเนี่ย
อืม
ซึ่งซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยคือมันมีทั้งทั้งแบบโทรให้เราทำตามหรือแบบแบบไม่โทรก็ได้ใช่ไหมคะพอเขารู้เข้าเข้าควบคุมมือถือเราได้แล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรยังไงตรงนั้นเขาก็ทำได้เลยใช่ไหมคะโดยที่เราก็เองก็อาจจะไม่ได้ทันสังเกตด้วยโอ้ยฉะนั้นต้องสังเกตบ่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ฮะใช่ฮะคือคือพวกนี้หนึ่งอย่างอย่างกรณีที่มันเกิดขึ้นนั้นหนึ่งเขาเขาติดตั้งซอฟต์แวร์แล้วพอติดตั้งซอฟต์แวร์ในเครื่องเราโดยบอกให้เราแบบกดหนึ่งสองสามสี่ตามเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เผลอติดตั้งไปแล้วอันดับที่สองเขาก็จะบอกให้เราแบบเข้าแอปของธนาคารเราก็คิดว่าเราเข้าเองอ่ะเขาคงไม่ไม่รู้หรอกเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้กับเราอะไรเงี้ยแต่หารู้ไหมว่าไอ้แอปที่ลงไว้อ่ะทุกอย่างที่เรากดเปิดแอปธนาคารใส่ password ใส่ PIN ต่างๆพวกมันเห็นไปหมดเลยไงฮะคือเขาต้องการให้เราเข้าแอปเพื่อที่เขาจะได้เห็น
อืม
PIN พอเขาเห็น PIN ปุ๊บเดี๋ยวเขาก็เข้ามา control เองแล้วเขาก็เข้าใหม่เองกด PIN เองโอนเองออกไปอะไรประมาณแบบนี้ครับ
อืม
มันดูเป็นเหมือนผีสิงนะอาจารย์คือ จู่ๆเขาสามารถที่จะมาควบคุมมือถือเราได้โดยที่ เขาใช้วิธีอะไรฮะทำไมมันมันทำได้ง่ายขนาดนั้นฮะ
จริงๆไอ้พวกซอฟต์แวร์พวกนี้มันมันถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในทางที่ดีแหละฮะก็คือว่าเหมือนกับแบบว่าเอ่อเวลาที่เราแบบ ใช้งานติดตั้งหรือว่าทำอะไรในเครื่องไม่ได้หรือจะต้องการให้ฝ่าย ไอ ที ฝ่าย support อะไรเงี้ยช่วยเหลือเราหน่อยเขาก็จะรีโมทเข้ามาแล้วก็มาทำให้เราอะไรเงี้ยครับมันก็สะดวกสะดวกในแง่ของการ remote service อะไรต่างๆพวกนี้ครับก็ในองค์กรต่างๆเขาก็ใช้กันเยอะฮะเพียงแต่ว่าอันนี้มันก็
อืม
เอ่อเรียกอะไรฮะมิจฉาชีพนะฮะมันก็ดูอะไรที่มันแบบพอจะเอามาปรับประยุกต์ใช้เพื่อกิจการของเขาได้ <laughs> เขาก็เอามาปรับประยุกต์ใช้ในทางที่ผิดนะฮะประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ อาจารย์ค่ะ อาจารย์อยู่ในแวดวงเรื่องของไซเบอร์มานะคะ ก็ถามว่าอย่างนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาเงินคืนหรือสามารถที่จะรู้ต้นตอคนที่เขาทำกับเราได้ไหมคะ
ยากครับ
โอ้โห
หนึ่งเลยนะฮะหนึ่งเลยนะเรื่องเงินเนี่ยคือบัญชีที่เปิดอยู่ตอนนี้บัญชีผีเนี่ยหกเจ็ดหมื่นกว่าบัญชีเขาเรียกบัญชีม้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันมันก็ต้องมาตัดตอนตัวนี้ด้วยก็ทำไงให้ไอ้เรื่องบัญชีม้ามันลดลงหรือมันไม่มีหรือแบงก์จะจัดการยังไงกับพวกบัญชีม้าเพราะวันนี้เขาก็มีการจ้างเปิดบัญชีม้าคนเขายากบากแพงฮะทำอะไรได้แบบห้าร้อยพันหนึ่งเขาก็เอานะฮะโดยที่ไม่รู้มันเป็นความผิดมหันต์แล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมีเงินสูญเป็นล้านอะไรประมาณแบบนี้เรื่องบัญชีม้าเป็นอันนึง
อืม
ค่ะ
แล้วตอนนี้ที่ตามตามไปจับจับมาเจอแต่บัญชีม้าเท่านั้นฮะ แล้วคนจ้างเปิดก็ไม่รู้อยู่ไหนนะแล้วเงินเนี่ยในโลกดิจิตอลมันเร็วมากระบบ digital banking ต่างๆพวกนี้ใช่ไหมครับมันโอนกันพึบพับพึบพับโอนเสร็จปุ๊บไปกดไอ
ครับ
เอ่อกด เอ ที เอ็ม ที่ตะเข็บชายแดนปุ๊บเงินสดก็ออกไปละมันก็แปลงเงินสดเป็นสินซื้ออย่างนู้นอย่างนี้นะก็พอกกันไปเรื่อยเปื่อยก็ยากละการจะติดตามหรือว่าอะไรอย่างแบบนี้เป็นเป็นผมว่าเป็นความท้าทายที่ใหญ่เลยนะฮะสำหรับสำหรับ หน่วยงานที่จะต้องกำกับดูแลในเรื่องของกฎหมายแล้วก็การ ปราบปรามนะครับก็ก็เป็นความท้าทายครับเขาคงต้องคุยกันแล้วก็ก็วางมาตรการกันเยอะขึ้นเลยครับ
อืม เอ๊ะ อย่างนี้ทางธนาคารพาณิชย์เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางธนาคารพาณิชย์แอปแอปของแต่ละธนาคารเขาก็ต้องปรับปรุงระบบโมบายในการป้องกันความปลอดภัยด้วย เขามีแนวทางในการพัฒนาต้องมารองรับตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ต้องมีอะฮะมีฮะต้องต้องมีที่ที่เขาคุยกันปรับกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับเพราะว่าโดยเวลาที่มันมีปัญหาอะไรอย่างตอนนั้นน่ะมีเรื่องของไอ้อะไรนะ แฮกเกอร์ดูดเงินออกจากบัตรเครดิตบัตรเดบิตอะไรกันตอนนั้นนะฮะก็ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาแถลงนู่นนี่นั่นอย่างนี้ครับแล้วก็มีมาตรการกันเขาก็จะคุยกันกับธนาคารพาณิชย์ต่างๆว่าอ่ะเนี่ยมันมีเรื่องแบบนี้แล้วอ่ะคุณทำอะไรกันได้บ้างจะต้องทำยังไงวางมาตรการยังไงก็หารือกันไปครับมันก็ก็ประมาณนี้ฮะเวลามันมีปัญหาอะไรมาก็เขาต้องหารือแล้วก็วางมาตรการที่มันดีขึ้นปรับปรุงแอปพลิเคชันให้มันดีขึ้นยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อืม
อาจารย์ดูแบบนี้แล้วเหมือนเราต้องช่วยตัวเองแบบแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะมันมันมีวิธีสังเกตอ่ะเราอาจจะสังเกตได้ก็จริงแต่ท้ายที่สุดมันก็ป้องกันเหมือนเหมือนจะไม่มีอะไรป้องกันเลยนะ
แสดง
ก็ใช้เทคโนโลยีปัจจุบันจะเป็นต้องอัตตาหิอัตโนนาโถครับผมต้องเป็นที่
เอ่อ
เยอะหน่อยครับเยอะหน่อยครับ
เอ๊ะอาจารย์แสดงว่าต่อต่อไปเนี่ยมันน่าจะมีธุรกิจเรื่องประกันภัยเกี่ยวกับการป้องกันความเสียหายการถูกดูดเงินไหมฮะอาจารย์
ครับก็จริงๆตอนนี้มันเริ่มมีประกันภัยทางไซเบอร์แล้วครับเหมือนอย่างว่าแบบประกันการโดนแฮ็กอะไรเงี้ยบางบริษัทเขาก็เริ่มเริ่มซื้อประกันเริ่มอะไรพวกนี้แล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับประกันไฟไหม้ฮะมันมันมีโอกาสเกิดได้แน่นอนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่
อืม
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีโอกาสเกิดมากขึ้นนะก็ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจครับเรื่องของประกันภัยครับ
ค่ะอาจารย์คะถามเป็นความรู้อีกนิดนึงอย่างตอนที่เขาควบคุมโทรศัพท์เราอะแล้วเราเลเราเราอะรู้ตัวแล้วว่าเหมือนเหมือนเราจะ
ครับ
เรากำลังถูกควบคุมอยู่ตอนนั้นเราสามารถที่จะควบคุมไม่ให้เขา ตัดตัดตัดสัญญาณเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียได้ไหมคะทันไหมคะ
ก็ดีที่สุดปิดเครื่องฮะ
ปิดเครื่องทันทีเลยนะ
อย่างง่ายๆที่สุดก็ user ทั่วไปเนาะ
อืม
user ทั่วไปปิดเครื่องปิดไอ้สัญญาณพวกเป็น airplane mode หรือว่าอะไรนะครับ
อืม
อืม มันไม่มีอ่าการควบคุม
คือตัดออกจากออกจาก Wi-Fi ออกจาก สี่จี พวก Data Mobile Data อะไรต่างๆพวกนี้ครับปิดการสื่อสารครับ
ครับ
อันนี้
อ๋อปิดเครื่อง
โอ้ไว
ช่วยได้ครับ
อย่าทำ
Wi-Fi นี่ก็สำคัญพยายามอย่าใช้ Wi-Fi ที่เราไม่รู้จักใช่ไหมคะ
เอ่อ Wi-Fi ที่เรารู้จักบางทีก็ อาจจะไม่ใช่ตัวที่เราคิดว่าเรารู้จักก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อเหรอคะโอ
อืม้
ชีวิตอยู่ยากครับทุกวันนี้ครับ
อืมอ่างั้น
เพราะฉะนั้นก็คืออย่าพยายามให้มีเงินในบัญชีเยอะ
สี่จีสี่จีดีกว่าครับถ้าถ้าเลือก ถ้าเลือกระหว่าง Wi-Fi กับ สี่จี เลือก สี่จี ดีกว่าครับ
อืมใช้ สี่จี ดีกว่าอย่าไปใช้ Wi-Fi อืม อาจารย์งั้นทิ้งท้ายเดี๋ยวให้อาจารย์ฝากหน่อยแล้วอย่างนี้เราจะต้องต้องปฏิบัติตัวยังไงหรือเฝ้าระวังยังไงดีคะ
คือฝรั่งเขาเรียก the paranoid survive นะฮะคือบางทีในยุคแบบนี้มันต้องแบบต้องเหมือนกับกังวลกังวลนิดนึงนะฮะก็คือแบบช่างสงสัยหน่อยนะอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆมีสติสำคัญที่สุดเลยใครโทรมาเราต้องเอ๊ะแล้วก็มี question มีคำถามตลอดฮะเขาใช่จริงหรือเปล่าปลายสายเขาอ้างว่าเขาเป็นหน่วยงานนี้เขาเป็นหน่วยงานนี้จริงหรือเปล่าแล้วเราใช้สติวิเคราะห์พิจารณาดูฮะว่าเอ๊ะเขาเป็นแบบนี้หน่วยงานนี้เขาทำอย่างนี้จริงหรือเปล่าให้เราติดต่อกับที่หน่วยงานเองไหมหรือเราไปยังสำนักงานของหน่วยงานนั้นเองดีกว่าหรือเปล่าเวลาที่ต้องทำธุรกรรมอะไรแบบใหญ่ๆเยอะๆหรือว่าดูแล้วไม่น่าไว้วางใจผมว่าจากธนาคารก็ไปติดต่อธนาคารเองเลยดีกว่ามันก็จะสบายใจมากยิ่งขึ้นเอาเป็นว่าใช้สติและอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะในยุคนี้ครับ
อื
อืม
มค่ะ
ครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ยินดีครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ